สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเตยจะพาทุกคนไปกินเจนะ ที่เยาวราชนะคะ ตอนนี้เขามีงานถึงวันที่ 25 นะ คือเตยดูมาเขาบอกว่าแบบบางร้านนะมาออกแบบปีหนึ่งหนเดียวนะ ก็เลยแบบอยากไปลองดูว่าที่เยาวราชมันมีอะไรให้กินบ้างนะ เพราะว่าปีนี้เตยกินเจเป็นปีที่2นะคะ แล้วก็ชวนอีสามีกินด้วยนะ เนี่ยเมื่อวันก่อนได้ดูรายการของหมอช้างใช่ไหมคะ หมอช้างเขาบอกว่าจริงๆแล้วการกินเจมันมีความหมายด้วยนะ คือการกินเจมันเป็นการกินเจทั้ง 9 วันมันเป็นการบูชาดวงดาวทั้ง 9 ดวงนะคะ ตามหลักโหราศาสตร์จีนนะ แล้วเขาก็บอกว่า ในการกินเจ 9 วันน่ะ คือเขาก็จะช่วยเสริมเรื่องอะไรบ้างนะคะ วันที่ 1 คือช่วยเสริมโชคให้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอย่างราบรื่นนะ วันที่ 2 เสริมโชคเรื่องสุขภาพ ส่วนวันที่ 3 เสริมโชคให้เป็นที่รักที่เมตตาไปติดต่อขอความช่วยเหลือใครก็จะได้รับความช่วยเหลืออย่างดีนะคะ วันที่ 4 นะคะ ก็จะเสริมเรื่องสติปัญญาการเรียนนะคะ วันที่ 5 เสริมโชคเรื่องความมั่นคงให้กับชีวิตนะ วันที่ 6 เสริมโชคเรื่องความก้าวหน้าการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของการงานนะคะ วันที่ 7 เสริมโชคเรื่องการมีชัยเหนือคู่แข่ง วันที่ 8 เสริมโชคลาภเรื่องเงินทองนะคะ แล้วก็วันสุดท้ายวันที่ 9 คือเสริมเรื่องชื่อเสียงสำเร็จสมปรารถนานะคะ นี่เตยก็พยายามจะกินให้ได้ครบทั้ง 9 วันนะคะ ปีนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เยาวราชนะคะ ตอนนี้นะคะมาถึงตรงวงเวียนโอเดียนแล้วนะคะ ที่เขาจัดขายอาหารเจกันนะ แต่ว่าวันนี้เตยมาประมาณเที่ยงนะ แต่ร้านยังไม่ค่อยเปิดเลย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ ว่ามีร้านอะไรเปิดบ้างนะ ไปชมกันค่ะมาที่ร้านแรกนะคะ จะเป็นแบบ ปอเปี๊ยะทอดเผือกทอดเต้าหู้ทอดนะ แล้วก็มีน้ำมะพร้าวนะคะ อันนี้มานี่หมี่ซั่ว เยอะมากหมี่ซั่ว หลายเส้นมากทั้งเส้นมาม่าเอ่ยอะไรเอ่ยนะ ต่อด้วยมักกะโรนีสปาเกตตี้นะคะ ร้านยังไม่ค่อยเปิดเลยอะทุกคนตอนนี้ตอนเที่ยงแล้วนะสงสัยคนเยอะตอนเย็นๆร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำเจ นี่ อันนี้คืออะไรอะคะ
ปีกล้วยค่ะ
มันเป็นแป้งเหมือนแป้งอะไรอะพี่ไม่เคยกินเลยอะ
ข้าวค่ะแล้วน้อง อันนี้ก็จะมีปีกทองกับหัวไชโป๊ค่ะ
แล้วก็มี อ๋อ
ทานคู่กันค่ะ
ลองเอาถ้วยหนึ่งค่ะ
อ่า
ต่อที่ แตงโม ร้านยังไม่เปิดเลยอะทุกคนอันนี้เป็นร้านเกี๊ยวซ่า หมาล่า อ๋อนี่ไงกะลอจี อ๋อมี3 อย่าง
กะลอจีไหมคะร้อนๆเลยค่ะเพิ่งขึ้นจากเตา
เอาค่ะ
เอาชิ้นหนึ่งนะคะได้ค่ะ
ค่ะ
อัญชันกับใบเตยเอาอะไรดีจ๊ะ
เอาใบเตยแล้วกันค่ะ
ใบเตยได้ค่ะ
น่ากินมาก
กะลอจีไหม
ต่อค่ะต่อ มีเต้าหู้มะพร้าวอ่อนอ๋อ อันนี้คืออะไร อืม อ๋อขอบคุณค่ะ มันมีทับทิมไทย ทับทิมก็น่ากิน น่ากินมากดูสิ มะพร้าวกะทิแบบอวบๆเลยเนาะขาวอวบมาก หอยจอเจ ขอบคุณค่ะมาดูก่อนมีอะไรกินอีก อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือร้านขนมง่วนฮะเซงโหทุกคนเยอะมาก เลือกไม่ถูกเลยไส้แบบ3 ล้านอย่าง ถั่วเค็ม งาดำทางนู้นนะเอ้ยลูกละ8 บาทเองนะคะทุกคน อ๋อนี่เห็นเขาแบบกำลังตัก ใส่กล่องกันอยู่มนุษย์ นี่ ดูสิ น่ากินเนาะ เวลานี้แบบขายดีอะดูดิคนต่อเต็มเลย เอาบ้างดีกว่า ร้อนมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ คนก็เริ่มมาแล้วนะขนาดตอนนี้ตอนเที่ยงแต่ว่าร้านนะยังเปิดไม่หมดนะ ร้านนี้เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อนะคนเยอะ เดี๋ยวไปทางนี้ก่อน นี่ร้านนี้ร้าน ข้าวราดแกงนะคะ ข้าวราดแกงนี้ที่บ้านแบบยังมีอยู่เลยนะซื้อมาจากตลาดแถวบ้าน นี่มีอะไร เกี๊ยวซ่าเจ ที่เตยอยากกินเมื่อวันก่อนเห็น ทาโกยากิเจน่ากินมากแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนอ๋อร้านนี้หมี่กระเฉด นี่อยากกินอันนี้ด้วยหมี่กระเฉด นี่รอคิวอยู่ เมื่อกี้หมี่กระเฉดคือคิวแบบงงมากทุกคนคือแบบไปยืนต่อตรงนู้นเขาบอกให้ไปตรงนี้พอไปยืนต่อตรงนี้เขาบอกให้ไปทางนู้นก็เลยไม่กินละ <laughs> งงขี้เกียจรอ นี่ข้าวอย่างอื่นก็น่ากินอยู่นะ อ๋อนี่ก็เป็นแบบขนมจีน ก๋วยเตี๋ยวหลอด มีลอดช่องมีลอดช่องสิงคโปร์แบบนี้ด้วยอยากกินเหมือนกันนะเนี่ย ได้แล้ว กินเลยนะ ร้อนมากหิวน้ำด้วย
ค่ะเชิญค่ะ อะไรดีคะ เอาชอบ ตรงนี้
อร่อยมากเลยอ่ะ หอมอ่ะ มาต่อที่ร้านแล้วมีลูกชุบ อันนี้คืออะไรอะคะแหนมเห็ด แหนมเห็ดกินไม่เป็นอ่ะ มีลูกชิ้นเจ ร้านสลัดยังไม่เปิดนะกระเพาะปลาก็ยังไม่เปิด นี่ มีเต้าหู้ทอดนะคะ จริงๆคนก็มากินเยอะนะด้านในเห็นไหม อะไรมีก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวหลอด อันนี้ก็เป็นกับข้าวนะคะไม่เป็นเฉาก๊วยนะคะอ๋อมีข้าวหลาม มีเต้าหู้ทอดเผือกทอดนะคะ อ๋อน้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้ มีข้าวต้มมัดนะคะ
ของวางเต็ม สวัสดีค่ะข้าวห่อใบบัว
ข้างในนิ่ม ข้าวห่อใบบัวน้ำลูกตาลนะคะ อ๋อมีข้าวอันนี้น่ากินจังมีขนมเปี๊ยะนะคะ อ๋อนี่ไงร้านแคบหมู ร้านแคบหมูเจ เดี๋ยวแวะซื้อหน่อย คนเยอะคนเยอะ จำได้ว่าออกทีวีเขามีให้ชิมด้วยนะเดี๋ยวจะแอบลองชิมว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง จะบอกว่าร้านนี้มีให้ชิมด้วยนะทุกคนอร่อยมากแล้วน้ำพริกหนุ่มคือแซ่บมากจริงๆจะบอกว่าแคบหมูเขาเป็นแคบธรรมดาแล้วก็เป็นแคบปาปริก้านะแต่ว่าเมื่อกี้เตยลองชิมแล้วแคบปาปริก้าแบบ อร่อยมากอร่อยมาก นี่ก็จัดไป2ชุดจ้า เดี๋ยวเผื่อใครสนใจจะมากินตามนะคะ ร้านนี้เลยแคบหมูเจนะร้านข้างๆมีร้านเป็นร้านปลาท่องโกเกียวอยากกินไหม อยากกินไหม
แต่ถ้าเปิดบ้านกลัวมันจะไม่กรอบแล้ว
ไม่กรอบแล้วแหละ มันก็มีลูกชิ้นอันนี้ไงนี่ไง ทาโกยากิเอ้ยถึงแล้วทาโกยากิเขาก็จะมีปลาหมึกเจปูอัดเจไส้กรอกเจกุ้งเจนะเดี๋ยวลอง เอา4ลูกค่ะหมึกเจ2แล้วก็ปูอัดเจ2แล้วกันค่ะ ทั้งลูกเลยนะ บอกว่ารสชาติเหมือนไม่เจอะเพียงแต่ว่าไม่มี เนื้อสัตว์นะแล้วก็ มีความแบบกรึบๆแบบเหมือนมีเครื่องอยู่ข้างในอะอร่อยอร่อย มีตะโก้ น่ากินเชียว นะคะร้านทับทิมกรอบ แล้วก็มะพร้าวกะทิ มีอะไรนะข้าวเหนียวหนึบพุทราทอด ชันชันมะนาว อันนี้คือกุ้ยช่ายเนาะ วันนี้น่ากินจัง เกี๊ยวซ่าเจ โอ้ยอยากกิน กินเกี๊ยวซ่าเจดีกว่า นี่ แบบเพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆน่ากินมาก มีทอดมันนะคะ ทอดมันตรงนี้คือร้านสุดท้ายแล้วนะนี่ตอนนี้เตยเดินหมดเส้นที่เขาขายอาหารเจแล้วนะคะคือได้ของกลับบ้านเยอะมากเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ นี่จ้าวันนี้ที่ซื้อมาทั้งหมดเยอะมากถ้าใครสนใจจะมานะคะเขามีงานถึงวันที่ 25 นะคะถ้าใครกินเจก็มากันได้นะของเจเพียบเยอะมากจริงๆแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เตยด้วยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ